สวัสดีครับ วันนี้พาทุกๆท่านมาอีกมุมหนึ่งของถนนคนเดินนะครับ มายังร้านดับกระหายคลายร้อนนะครับ แก้กระหายการหิวน้ำของเรานะครับ หลังจากที่ทานอาหารมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ ก็มาที่ร้านขายน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำอัดลมที่ทำเป็นวุ้นให้เรียบร้อยแล้ว คล้ายๆกับ Slurpee กันเลย เด็กๆยุค เก้าสิบ น่าจะรู้จักกันทุกคนนะครับ Slurpee นะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนถังที่ทำในส่วนของการเป็นวุ้นของน้ำอัดลมนะครับ นี่ครับ เมื่อเปิดมาแล้วเคาะตูดเล็กน้อยนะครับ ก็จะทำให้เกิดการเป็นวุ้นแล้วก็ใช้ค้อนพลาสติกนะครับ ในการที่จะเคาะนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะมีเครื่องที่ใช้สำหรับในการทำน้ำอัดลมเป็นวุ้นนะครับ แกว่งไปแกว่งมาแบบนี้นะครับ น้ำตรงนี้เย็นมากนะครับ แล้วก็มีการเติมเกลือลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้รักษาความเย็นของน้ำแข็งให้คงที่เอาไว้นะครับ และข้างๆร้านในส่วนของดับกระหายนะครับ ก็มีซูชิของชอบของเด็กๆกันเลยนะครับ สนนราคาอยู่ที่ชิ้นละ ห้า บาทจนถึงชิ้นละ สิบ บาทกันเลยนะครับ มีหลากหลายหน้าให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแซลมอน หน้าแฮมนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้กำลังมองเห็นก็คือกำลัง burn หน้าในส่วนของแฮมชีสนะครับ เด็กๆนี่ชอบเลยครับแบบนี้ครับ นอกจากนั้นยังมีในส่วนหน้าของกุ้งหน้าสาหร่ายนะครับ เนื้อเนื้อปลานะครับ มีเนื้อปลาด้วย มีหน้าไข่ปลาแซลมอนนะครับ ไข่กุ้งนะครับ มีไข่หวาน โอ้ เยอะแยะมากมายเลยครับ ให้ทุกๆท่านมาเลือกนะครับ ทางร้านมีโปรโมชั่น สิบ แถมหนึ่งให้ด้วย มากันเลยครับที่ถนนคนเดินมีทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์กันไปเลยทีเดียว